อันนี้นะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ นี่ค่ะ คือคือใครนะคะ นี่เพิ่งกลับมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่จันหอมสวัสดีค่ะนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สาธุสาธุนะคะ
วันนี้ข้าวนี่มันมัน มันผสมข้าวเหนียวเลยแต่หุงได้นะเพื่อนจ๋าเออแล้วนี่ข้าวเจ้า
อ๋อค่ะ
แล้วนี่เมื่อกี้ว่าฝากให้น้องในแล้วกัน
ค่ะ โอ้ค่ะโอ
ฝากไปหมูให้น้อง้ในเผื่อจ้า
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอให้
เดี๋ยววันใหม่ก่อนไปหนึ่งวันจ้าจ้า
รวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ
ที่ไปทำบุญกับท่านทนายทุกวัน
โอ้สาธุสาธุ
ตอนที่ท่านบวชนะนะเข้าไปดูที่
ค่ะ โอ้สาธุค่ะ เนาะสุดยอด ขอให้ได้ทำบุญด้วยกันทุกวันเนาะ
นี่ก็มาจากวัดดานพระอินทร์ไปสองวันสาธุแบบเห็นอยู่ใช่ไหม
โอ้สาธุค่ะเห็นเห็นอยู่นะคะแต่ไม่ได้เข้าไปเม้น
ช่วย
ค่ะ ก็ดูอยู่
น้องต้องเหมือนกันสู้ๆเดี๋ยวยังไงวันนั้นไม่ได้ฟังลุงประชุมเดี๋ยวค่อยมีอะไร
โอ้ไม่มีค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ไปไปดูในคลิปนะคะ เพราะว่าแบบบางทีเราจำไม่ได้เนาะ
ดูในคลิป เออนั่นนะเดี๋ยวไปดูในคลิปลุงนะคะเนาะ
แต่ไม่มีอะไรค่ะ แต่เวลาเราเราจะทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ ทำคอนเทนต์ดีๆอ่ะ
เออรู้เลยเอานั่นนั่นนะ
ค่ะไม่มีผลไม่มีผลเสียนะ
ใช่ใช่เข้าใจ
ค่ะ เนาะไม่
นั่นนั่นนั่น
ไม่มีผลเสียต่อใคร
พูดเรื่องนั้นใช่ไหมลุงพูดเรื่องนั้นโอเค
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะลุงได้พูดแล้วก็จบไปแล้วไม่มีอะไรค่ะ
ใช่
เนาะก็ ก็ให้รักกันเหมือนเดิมแหละ
อืม
นะ พวกเราทุกคน
ได้ได้พินหรือยัง
ได้แล้วแต่แต่รอรอคุณเหน่งยังไม่ว่าง ใช่
ยินดีกับน้องด้วยได้ตอนไหน
ค่ะสาธุอ๋อได้
ถ่ายคลิปลงด้วยถ่ายลงเลยยัง
ไม่ไม่ได้ถ่ายลงค่ะ คือแบบแบบเงียบๆอ่ะไม่ได้อะไร <laughs> คือพินส่งไปที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
นะคะ พินส่งไปที่บ้าน
อ๋อ
แล้วแฟนก็ส่งรหัสพินมาให้
นะคะก็เหมือนกันค่ะวันนี้ยินดีกับน้องเฟื่องนะคะน้องเฟื่องได้กินแล้วจ้ะ
ก็ ก็ได้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อื
พอดีรอคุณเอ่อ
ม
รอคุณเหน่งเพราะว่า
อืม
อาจจะได้อ่าลงไอ้ที่เสียห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ
อืมอืม
ค่ะจะได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
อืม
มาตั้งแต่วันนู่นแล้วค่ะ ประมาณกลางเดือนเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ดูดู
มาตั้งแต่ประมาณกลางเดือน
ถ้าถ้ารีบกรอกเนี่ยเดี๋ยวมันสะสมเวลานะ ไปสะสมไอเหรียญหนูได้กี่เหรียญแล้ว
โอ้ได้สี่สิบกว่าเหรียญแล้ว
โอ้ไวนะคะเพิ่งไวนะคะน้องไอ้หอมยังได้เจ็ดสิบเหรียญอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอุ้ยช้า บางคนเขาเร็วนะพี่หอม
ก็คนไปดูเยอะไง
ก็ไม่เป็นไรเราเราไม่เราไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมัน เราทำไปเรื่อยๆค่ะเนาะ
อืม
ไม่คือแบบทำไปด้วยความสุขเนาะเราทำไปด้วยความสุขก็ไม่ต้องไปซีเรียส
อ๋อ ใช่ใช่พี่หอมได้เจ็ดสิบเหรียญ ที่ให้ให้ให้น้องก้าวกรอกบัญชีแล้ว
ทำค่ะ ตอนแรกว่าตอนแรกจะให้น้องก้าวกรอกบัญชีอ่ะแล้วแล้วห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่หอมไม่ทำอ่ะ
บัญชีบัญชีธนาคาร พี่หอมทำแล้วล่ะ
ให้คุณเองทำให้ใช่ไหม
ก็ห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่ทำที่ว่าเสียภาษีนะใช่ไหม
ใช่
ให้ให้น้องกัปตันทำให้
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋ออ่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยว โหนั่นเนาะ
ที่เสียภาษีแม่แม่คำสายแม่สวัสดีเจ้า
อ๋อ อันนี้นะคะพี่จันหอมนะคะ
อ่า อ่าก็ยินดีกับน้องเฟื่องนะคะเนาะ
อ่าได้ให้ข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวแล้วก็แคบหมูนะคะ
อันนี้ข้าวเจ้าเหมือนกันข้าวเจ้าเหมือนกันแต่มันผสมข้าวเหนียวหน่อยล้างเอามันเก่าหน่อย
ใช่ไหม อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะนะมันเก่าหนูล้างเอาเด้อ
เออได้ได้ไม่เป็นไรค่ะ
อ่านี่เหมือนจะมีเหมือนจะมีโมดมีอะไรนะคะแบบนะแต่มันหุงได้พี่หอมหุงนิ่มอยู่
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะ อืมค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะสาธุสาธุ
อ่าจ้าเพราะว่าน้องเฟื่องกลับมาจากบ้านนาน
ค่ะ <laughs> อ้าวด้วยอานิสงส์ที่พี่หอมให้ข้าวนะ
นั่นนะ อ่า จ้าสาธุจ้า
ก็ขอให้พี่หอมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่หอมแล้วก็ ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานะ แล้วขอให้พี่มีอายุขัยยืนยาวนะคะขอให้ อ่าเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายนะคะพี่นะคะสาธุสาธุค่ะสาธุ
สาธุเช่นกันนะคะพรที่น้องเฟื่องให้มาให้ย้อนกลับถึงน้องเฟื่องนะคะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุจ้าสาธุจ้า
ค่ะสาธุ
แล้วก็นะคะเนาะก็ยินดีกับน้องนะคะได้พินแล้วอ่ะท่านเดี๋ยวจะเพิ่งรู้ว่าน้องเฟื่องได้พินนะคะเนาะดีใจกับน้องด้วยนะคะเนาะ
นี่นะคะเราก็ นี่นะคะ เนาะ อืมนี่นะคะ
น้องวีออสก็ยังไม่มีรายได้ยังยังยังไม่ได้ตังค์เหมือนกันแต่กรอกแล้วหมดนะวีออสนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อวีออสก็ได้
อ๋อยังไม่ครบร้อยเหรียญมั้ง
โหเกินแล้ววีออสเกินตั้งแต่ไหนวีออสสองหมื่น sub แล้วแล้วก็มันมีคนดูเยอะเกินแล้วแต่ไม่รู้ว่าติดพลาดตรงไหนยังไม่ได้ตังค์น้องวีออสนะ
อ้าว แล้วกรอกพินหรือยัง
กรอกหมดแล้วกรอกนานแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้
ไม่เป็นไรนะคะเราทำด้วยใจด้วยเนาะน้องเพียงเนาะ
เนาะ ใช่ค่ะทำคืออย่างนี้ค่ะพี่หอมเรา เราทำอย่างไรให้มีความสุขนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราถ้าเราทำแล้วเราไปมีความทุกข์เราเครียดอ่ะ มันจะไปบีบคั้นตัวเองค่ะมันจะเหมือนว่าเราอ่ะไปเร่งรัดตัวเองเนาะทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้เราไม่ได้ไปสนใจอะไรเราทำไปวันต่อวันอ่ะให้มีความสุขในการทำงานนะคะมันก็จะทำให้เรามีความสุข
นี่คือคนเหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่เครียดนะคะไม่เครียดนะคะเนาะไม่เครียดนะคะ
คนเหมือนกัน หันมาทางนี้หันมาทางนี้คนเหมือนกัน
เอาไม่ เอาไม่เครียดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะเนาะนี่นะคะก็นะก็เป็นการพูดคุยกันนะคะเป็นการพูดคุยกันนะคะในยามเช้าเนาะก็ทักทายนะคะพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะนี่พี่จันหอมก็ให้ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะเนาะเราก็จะไปไว้หุงนะคะเนาะในยามนี้นะคะในนี่แหละค่ะอานิสงส์ที่แอดแบบเคยให้ข้าวใครแอดก็ได้รับข้าวคืนนะคะเนาะ
เดี๋ยวกลับมาทีเพื่อนไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
เนาะแต่ฮันนี่นึ่งข้าว
ไม่เคยได้นึ่งเลยนะคะ
อ๋อไม่มีที่นึ่งอ่ะแต่นี่อยู่ที่นี่พี่นึ่งข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ ดีแล้วดีแล้วอันนี้ให้แอดไนถุงหนึ่งเนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะค่ะจะเอาไปให้นะคะเนาะ นี่นะคะก็ทุก
นายมีได้ซื้อข้าวเอาเอาเอาให้น้องนายอีนี่ถุงก็ได้ให้เพื่อนลองถุงเดียวก็ได้ให้ให้นายสองถุงให้น้องเฟื่อง ที่แรกที่ตั้งใจจะซื้อให้
อะไรเหรอคะ
ให้นายสองถุงเลยก็ได้
อืม
ให้เฟื่องถุงหนึ่งให้นายสองถุง
ค่ะค่ะโอเคได้ได้
ให้นายสอง
นี่นะคะ
เมื่อเช้าพี่แอบรำตอนเช้าหน่อยหนึ่งรำถวายองค์แม่
นี่ยังไม่ได้รำเลยว่าจะรำหน้า